ขอเจริญพรยอดกัลยาณมิตรมหาเศรษฐีผู้มีบุญทั่วโลกนะ วันนี้ พระอาจารย์ได้ มีโอกาสพาทุกท่านมาเยี่ยมชมหมู่กุฏิสามเณรเปรียญธรรม สถานที่สำหรับฝึกสามเณรซึ่งณปัจจุบันนี้มีการปรับปรุงก่อสร้างใหม่เพื่อให้เหมาะสมต่อการสร้างบารมีและการฝึกฝนสามเณร แต่ก่อนที่พระอาจารย์จะพาพวกเราทุกคน ไปเยี่ยมชมหมู่กุฏินั้น อยากจะท้าความว่าในสมัยก่อนนั้น หมู่กุฏิของเรา เป็น กุฏิจาก ซึ่งผ่านการก่อสร้างมาและใช้สอยตลอดกว่า 30 ปี ตลอดหลายปีที่ผ่านมาการใช้สอยหมู่กุฏิสามเณรเพื่อการอบรม ก็มีลักษณะของการทรุดโทรมแล้วก็มีการซ่อมแซมที่ค่อนข้างบ่อย ขึ้นเรื่อยๆตามอายุของกุฏิ ซึ่งการสร้างบารมีของสามเณรในแต่ละวันก็ต้องใช้สอยที่พักอาศัยกุฏิห้องสวดมนต์ห้องน้ำโรงปณะถนนหนทาง ซึ่งแต่ละแห่งก็มีการชำรุดทรุดโทรมไปตามกาลเวลาอย่างค่ายจองแชมป์ของสามเณร ในตอนนั้นเนี่ยเวลาเราสวดมนต์ฝนตกมาทีก็น้ำก็จะซึมจะรั่วเพราะว่าพื้นเนี่ยพื้นก็เป็นพื้นปูนที่ น้ำ สามารถลอดมาจากใต้ดินเวลาฝนตกนะด้านรอบเนี่ยรอบๆของห้องสวดมนต์ก็จะท่วมหมดเลยนะเพราะว่าพื้นก็ทรุดและน้ำเนี่ยก็ผุดมา บริเวณที่เราสวดมนต์ซึ่งเราก็ต้องมีการเลิกสวดมนต์เนี่ยชั่วคราวนะเพื่อ หลบนะน้ำที่ผุดขึ้นมา หรือแม้แต่กุฏินะหลังคาก็รั่วนะครับรั่วแล้วก็ ไม่สามารถกันฝนได้ในบางส่วน หลวงพ่อท่านก็ได้ทราบถึง นะอาคารที่พักอาศัยซึ่งณปัจจุบันไม่เหมาะสมต่อการสำหรับฝึกสามเณรแล้วเนี่ยก็เลยเมตตา นะที่จะ ให้สร้างสถานที่แห่งใหม่นะบนที่เดิม งั้นเดี๋ยวเราไปชมสถานที่หมู่กุฏิสามเณรแห่งใหม่กันพร้อมๆกันเลยทั่วโลกเลยนะ เจริญพรสามเณรทุกรูปครับ
นมัสการครับพระอาจารย์
วันนี้น้องเณรมาเยี่ยมชมหมู่กุฏิสามเณรพร้อมๆกับพระอาจารย์งั้นเดี๋ยวเราไปดูหมู่กุฏิสามเณรกัน
ครับผม
เดี๋ยวเบื้องต้นเดี๋ยวเราไปดูอาคารหลังแรกเลยที่อยากจะนำเสนอนะไปด้วยกันเลย น้องเณรครับรู้ไหมครับว่าอาคารหลังนี้ชื่อว่าอะไร
ค่ายจองแชมป์ครับ อาจารย์ครับคำว่าค่ายจองแชมป์นี่มาจากที่ไหนเหรอครับ
ค่ายจองแชมป์นี้ก็เป็นความเมตตาของหลวงพ่อที่ได้ตั้งใจเขียนด้วยลายมือของท่าน นะให้เป็นกำลังใจให้กับลูกๆสามเณร ที่อยากให้สามเณรทุกองค์นั้น ตั้งใจศึกษาพระบาลีนะเพื่อที่จะได้ ทรงจำคำสอนของพระพุทธเจ้าและ รักษาความเป็นหนึ่งในการศึกษา พระบาลีนะท่านก็เลยเขียนให้เป็นลายลักษณ์อักษรมาแล้วก็ได้อัญเชิญมา เป็นชื่อของอาคารหลังนี้ ฉะนั้นอาคารหลังนี้เมื่อใครได้เข้าไปดูหนังสือ ก็จะเกิดเป็นสิริมงคลให้กับตนเองเป็นขวัญเป็นกำลังใจทำให้ มีกำลังใจในการศึกษาเล่าเรียน ซึ่งอาคารหลังนี้เนี่ย ก็ หลวงพ่อได้เขียนมาให้เมื่อปี 2545 นะปี 2545 ในโอกาสที่ตอนนั้น หลวงพี่มหาทุกรูปเนี่ยได้ออกไปทำหน้าที่ นิมนต์พระทั่วประเทศ 30,000 กว่าวัดมา ร่วมงานสลายร่างคุณยาย ก็ทำให้การศึกษาของในวัดของเราก็หยุดไปพักหนึ่งนะแต่ถึงกระนั้นจริงๆหลวงพ่อก็ยังมีความตั้งใจที่อยากจะ ให้ลูกๆทุกคน เห็นความสำคัญของการศึกษาบาลี นะแล้วก็ให้รักษาความเป็นแชมป์เรื่อยมาเดี๋ยวเราถอดรองเท้า น้องเนนเรามาเจอพระอาจารย์ที่ ท่านก็เป็นพี่เนนรุ่นพี่เหมือนกันแต่ว่าท่านมีความชอบในเรื่องของการก่อสร้างนะและท่านก็รับอาสาที่จะมาดูเรื่องการก่อสร้างให้กับพวกเรานะตอนนี้ก็ มาเจอท่านแล้วเดี๋ยวนมัสการพร้อมกันนะ
นมัสการ
สวัสดีครับ
ครับเดี๋ยวจะให้พระอาจารย์ท่าน พาเยี่ยมชมต่อจากพระอาจารย์ทีนะเพราะท่านจะทราบรายละเอียดทุกเรื่องเลยน้องเนนอยากจะรู้เรื่องอะไรถามท่านได้เลยนะ
ส่วนนี้ก็จะเป็นค่ายจองแชมป์หลังใหม่นะครับที่เราจำลองจากของเดิมมาแต่ว่า ทำให้มันดีขึ้นนะครับจากจุได้แค่300รูปนะตอนนี้เราก็จุได้ 1,000 รูปนั่งสบายๆเลยนะครับแล้วก็ ที่สำคัญมีแอร์นะครับมีทั้งแอร์ทั้งพัดลม ต่อไปน้องแนนสวดมนต์เนี่ยไม่ต้องมียุงกัดนะครับ มี อากาศที่เย็นสบายนะไม่ต้องมีเสียงรบกวนจากด้านนอกนะครับแล้วก็ มีโต๊ะอ่านหนังสือให้ด้วยนะครับหลังจากที่เราสวดมนต์เสร็จที่มาของค่ายจองแชมป์ก็คือ เราจะเป็นแชมป์นะครับที่หลวงพ่อท่านบอกแชมป์พระบาลีฉะนั้น กิจวัตรของพวกเราก็คือหลังจากสวดมนต์เย็นเสร็จก็จะมาเข้าค่ายอ่านหนังสือกันนะครับ
แล้วขนาดห้องนี้เนี่ยสามารถจุสามเณรได้จำนวนเท่าไหร่ฮะ
1,000 รูปสบายๆเลยครับ ตั้งแต่หน้า stage จนถึงข้างหลังเนี่ย2,100 ตารางเมตร2,400 ตารางเมตรครับจุสามเณรได้100 รูปสบายๆเลยครับ
ทราบมาว่าผนังมีการออกแบบ พิเศษนะให้เหมาะสม เพื่อการปฏิบัติธรรม
อ๋อ ครับนี่เป็นความภาคภูมิใจของสถาปนิกเลยนะครับเขาบอกว่า20 ปีทำงานมาเนี่ยเป็นห้องปฏิบัติธรรมที่เขาภูมิใจมากนะครับเพราะว่า เป็นห้องปฏิบัติธรรมด้วยแล้วก็ห้องอ่านหนังสือด้วยนะครับปกติทั่วไป หน้าต่างจะอยู่ตรงด้านหน้าของเรานะครับด้านหน้าของเราแล้วก็ เวลายืนเนี่ยเราจะมองเห็นบรรยากาศด้านนอกนะครับแต่ว่า ของหลังนี้นะครับ ตรงกลางจะเป็นผนังนะครับแล้วก็ข้างบนข้างล่างอาจจะเป็นกระจกแทนนะครับ เรามองอย่างเงี้ยเหมือนว่ามันจะทึบนะครับแต่ว่าอะไรก็ตามที่เรานั่งปฏิบัติธรรมนะครับเราจะมองเห็นข้างล่าง โล่งโปร่งนะครับตรงกันข้ามเราอ่านหนังสือบนโต๊ะนะครับเรานั่งบนโต๊ะประมาณ90เซนเนี่ยมองไปเนี่ย มันจะเห็นผนังทึบนะครับไม่เห็นบรรยากาศข้างนอกใจก็จะจดจ่ออยู่กับหนังสือครับ ฉะนั้นทั้งฟังก์ชันการปฏิบัติธรรมเอาอารมณ์สบาย สมาธิในการที่เราอ่านหนังสือก็จะได้หมดเลยครับ ในที่มาของผนังที่เป็นอย่างนี้นะครับ
อย่างนี้สามเณรก็
สถาปนิกเขาคิดออกแบบให้
นั่งสมาธิได้สบายแล้วเนี่ยนะไม่มีอะไรมาจูงใจให้
ครับ
ฟุ้งซ่านออกไปนอกห้องนี้
ประมาณนั้นนะครับมองไปด้านข้างก็เห็นผนัง
แสดงว่าจะเข้าถึงธรรมดีไหมลูกเณร
ดีครับ
ดีนะ ชอบไหมหลังนี้
ชอบมาก
โอ้มีจอใหญ่ด้วยนะ ก็สำหรับในการ แสดงธรรมหรือ มีการเทศอะไรที่ต้องใช้สื่อก็เหมาะสมนะหลังนี้แล้วก็ในอนาคตถ้ามีการประชุมหรือเป็นงานของคณะสงฆ์อะไรต่างๆก็ เหมาะสมนะ
ครับ
พร้อมที่จะทำงาน ของคณะสงฆ์ได้เลยอ่ะเดี๋ยวเราไป ดูหลังอื่นกัน เดี๋ยวเรามาดูกุฏิใหม่กันนะเป็นกุฏิจาก เป็นไงครับน้องเนนน่าอยู่ไหม อ๋อน่าอยู่นะจริงๆก็คล้ายๆเดิมนะ ไม่ต่างจากที่พระอาจารย์อยู่ตั้งแต่สมัยเป็นเณร เหมือนพวกเราก็มีหน้าต่างที่ กว้างจะบอกว่ากว้างกว่าเดิมนะแถมมีช่องระบายอากาศด้านล่างนะกันยุงได้ด้วยแต่เดิมของเดิมนั้นกันยุงไม่ได้ อันนี้กันยุงได้นะมีชั้นที่แข็งแรงนะ อย่างดีเลยใช้วัสดุอย่างดีทุกอย่างเลย แล้วก็พื้นก็อย่างดีนะนอนแล้วก็สบายนะสบายหลังมากกว่าสมัยก่อนเยอะเลย ก็เป็นไปตามบุญของสามเณรเนาะ ฉะนั้นก็ตั้งใจบวชตลอดชีวิตเลยนะ ตั้งใจบวชเรียนกันให้ดี บวชสร้างบารมี อ่ะเดี๋ยวหลวงพี่ธนามีอะไรจะเสริมไหมครับหลังนี้
ตรงนี้นะครับก็ยังอย่างที่พระอาจารย์สุวิทย์ท่านบอกนะคงของเดิมเอาไว้นะแต่ว่าเราจะมีของใหม่ที่เราอัปเกรดขึ้นมาแล้วนะจะน่าอยู่ขนาดไหนไปดูกันเลยไหม เราพาไปดูกุฏิแฝดกัน พอมาเวอร์ชันนี้ก็เปลี่ยนของจากก็ยังคงไว้เหมือนเดิมที่น้องเนนไปดูมาเมื่อกี้นี่นะส่วนอันเนี้ยเปลี่ยนจากเป็นคอนกรีตแล้วนะครับข้างล่างก็จะเป็น พื้นลามิเนตอย่างดีนะครับ นี่นะครับเป็นที่เก็บของนะ ของน้องเนนเนี่ยปกติจะมีอะไรบ้าง กล่องหนึ่งใบใช่ไหมใส่ของจิปาถะเครื่องนอนหนังสือ
จีวร
บาตร ครับ ก็มีสี่ประเภทหลักๆนะครับก็จะคนหนึ่งต่อ2ชั้นนะครับแล้วก็ข้างล่างก็เก็บโต๊ะญี่ปุ่นนะครับ
หนังสือ อืม
อย่างเงี้ยก็อยู่ฝั่งละ8รูปนะน้องเนนฉะนั้นเวลาที่ไม่มีใครกลางโต๊ะญี่ปุ่นเนี่ยกุฏิเราจะโล่งอย่างเงี้ยตลอดนะดูสะอาดน่าอยู่ไหม
อืม
สว่างนะครับแล้วก็ของของเราก็จะอยู่ในชั้นทั้งหมดนะแล้วก็ ที่สำคัญมีมุ้งลวดให้นะครับ อยู่แล้วจะสบายนะแล้วก็ดูสว่างมากนะครับ
อืม ดีมากเลยน้องเนน เดี๋ยวเราไปดูที่ถัดไปกัน อันนี้พระอาจารย์มหาธนาพามาดูห้องน้ำเรามีอะไรพิเศษจากเดิมไหมครับ
ก็ <coughs> ของเดิมเรานะน้องแนน เรื่องของห้องน้ำเนี่ยนะครับจะมีปัญหาเรื่องของราวตากผ้านะครับราวตากผ้าว่าอาจจะจัดยังไงให้มันพอนะครับเพราะว่าเราอยู่กันเยอะนะอย่างตัวนี้เป็นห้องน้ำรวมนะครับเราจะใช้กันร่วมกัน200รูปนะครับชั้นล่างเมื่อกี้เนี่ยที่เราขึ้นมาเนี่ย100รูปแล้วก็ข้างบน100รูปนะครับ หลังเนี้ยนะเราก็เลย โจทย์แรกเลยนะครับห้องน้ำเนี่ยเรา เพื่อส่งน้ำซักผ้านะครับฉะนั้นน่ะทุกรูปต้องมี ราวตากผ้าอย่างน้อย1เส้นนะครับที่ สามารถ ตากจีวรนะครับตัวว่าน้องแนนได้เส้นนี้นะจีวรตากตรงนี้นะครับแล้วก็ สบง อังสะ ผ้าเช็ดตัวผ้าส่งน้ำนะครับ จบเลยนะครับแล้วก็มีที่พับให้นะครับอยู่หัวมุมเรียบร้อยแล้วก็ ถ้าแห้งเสร็จแล้วนะครับจะมีชั้นวางตรงนี้ให้นะครับแล้วก็ แต่ตอนนี้ยังไม่มานะครับมีชั้นวางเก็บแล้วก็เก็บตะกร้าสบู่ฉะนั้นในเรื่องของการส่งน้ำเนี่ยเราจบในนี้ได้เลยนะครับในกุฏิก็มีแค่เครื่องนอนหนังสือ นะของจิปาถะส่วนเรื่องผ้า เราจบตรงนี้ได้นะครับโซนนี้เป็นโซนราวตากผ้าแล้วก็เก็บผ้านะครับเก็บตะกร้าสบู่ ส่วนโซนนี้นะครับจะเป็น โซนส่งน้ำนะครับแล้วก็ มีตั่งเล็กๆให้นั่งส่งน้ำนะครับแล้วก็ซักผ้าได้ด้วยนะครับมีถังส่วนตัวคนละใบนะ
ดูอากาศถ่ายเทสะดวกนะฮะการออกแบบ
ครับ ตอนนี้นะครับก็ เรามองไปอย่างเงี้ยน้องแนนเหมือนจะ มองไม่เห็นข้างนอกนะครับแต่ว่าลมผ่านได้หมดนะครับ แล้วก็มี ฟินที่มันบังตานะครับแต่ว่าไม่บังลมนะครับเพราะงั้นเวลาตากผ้าเนี่ยจะแห้งเร็วมากนะครับเพราะว่าลมผ่านตลอดนะครับ เนี่ยมองไปก็ ไม่รู้สึกว่าโป๊นะครับแต่ว่า ลมผ่านตลอดส่งน้ำก็ไม่ต้องอายนะครับ
อืมอืม
คือมองไกลๆเนี่ย นะครับมันเฉียงอย่างเงี้ยเวลามองไกลๆเนี่ยถึงจะเห็นนะครับมาใกล้ๆไม่เห็นนะครับต้องเรียนมองดิมองใกล้ๆไม่เห็นนะครับแต่ว่าถ้ามองไปไกลๆโน่นจะเห็นนะครับฉะนั้น คนมองเวลาเราส่งน้ำเนี่ยจะไม่เห็นนะครับเพราะว่ามองระยะไกล นะพอเข้ามาใกล้ๆก็จะบังละ
อืม ที่สุดนี้อาคารสุดท้ายที่อยากจะนำเสนอก็คืออาคารหน่อแก้วเปรียญธรรมเป็นอาคาร3ชั้นตั้งใจที่อยากจะให้เป็นสถานที่ในการอบรมสามเณรใหม่โดยเฉพาะปีนี้ สามเณรที่ได้เข้ามาบวชในปีนี้ในโครงการหน่อแก้วเปรียญธรรมก็จะได้ใช้ตึก หลังนี้นะเป็นรุ่นแรกนะเราจะเริ่มอบรมในวันที่ 27 มีนาคมซึ่งก็จะรับสมัครตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์เป็นต้นไปฉะนั้นก็ขอเรียนเชิญนะน้องๆเยาวชน ซึ่งโครงการหน่อแก้วเปรียญธรรมก็จะรับเยาวชนตั้งแต่อายุ 10 ขวบถึง 13 ขวบนะ ฉะนั้นก็ขอเชิญชวนคุณพ่อคุณแม่ ทุกๆคนเลยที่มีบุตรหลานนะก็ ให้บุตรหลานของท่านมาเข้าโครงการ ในการบวชเป็นสามเณรหน่อแก้วเปรียญธรรมซึ่งโครงการนี้ก็จะได้ นะช่วยกันนะพัฒนาเยาวชนลูกๆของท่าน ให้เป็นเด็กเก่งและดีนะสิ่งที่เป็นพื้นฐานที่เป็นคุณธรรม ที่จะได้รับในโครงการนี้ทั้งเรื่องของความสะอาดความมีวินัยการตรงต่อเวลาความกตัญญู และหลักธรรมต่างๆที่เป็นเรื่องสำคัญในการใช้ชีวิต ของเด็กๆนะทุกๆคนเลย บางคน จะบวชต่อก็เป็นอายุพระศาสนาแม้ลาสิกขาไปก็เป็นคนดีของโลกนะฉะนั้นก็ขอ เชิญชวนทุกท่านนะมาเข้าโครงการกัน ก็ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านมาณโอกาสนี้นะ